Something da ba da ba da ba yeah. Da ba da ba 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 da ba ba da ba ba da ba ba yeah. Yeah. Set the ba da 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 ba da da. Boy, yeah. Da ya ba ya ba ya.
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ไปอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมจะออกไปข้างนอกช่วงบ่าย แต่ว่าตอนนี้ปุ่นมีเวลาว่างอยู่นะ ก็เลยจะมาอัดคลิปตอนใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันนะ วันนี้มีของใหม่นะคะ ที่อยากมาลองให้ทุกคนดูกันเนอะเพราะว่ามันเป็นไอเทมที่ปุ่นว่าเหมาะมากๆกับช่วงนี้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวแล้วนะคะ ทุกคน คืออากาศได้แบบโอ้โหหูดับตับเกรียมกันทีเดียวเลยเนาะ บางทีนั่งอยู่ในห้องนี่จักแร้เปียกเลย <laughs> ก็ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ปุ่นว่าไอเทมวันเนี้ยที่จะมาพูดให้ฟังเนี่ยเหมาะทีเดียวเลยนะสำหรับการดูแลผิวในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะสำหรับไอเทมที่จะมาพูดถึงให้ทุกคนฟังกันในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะเป็นมาสก์เจลลี่นะคะ ของตัว Sexy Look iQueen นะคะ นี่เขามาด้วยกันถึง 2 สูตรนะ ก็คือมีสูตรสีม่วงนะคะ กับสูตรสีฟ้าเนาะสูตรสีม่วงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสสูตรสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสูตรที่ช่วยในเรื่องของการเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ โอเค จริงๆเนี่ยปุ่นใช้ไปบ้างแล้วนะนี่ยังเก็บซองมาให้ดูอยู่เลยเนาะสำหรับเจลลี่มาสตัวนี้นะคะ เรื่องที่เด่นๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของแผ่นมาสของเขานะคะ เพราะช่วยลดอุณหภูมิได้ถึง 3 องศาเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นแผ่นมาสแบบคอลลาเจนใสนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไม่ดูดพวกเนื้อ essence กลับไปที่แผ่นมาสนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะปุ่นจะใช้เป็นสูตรนี้นะคะ สูตรสีม่วงก็คือเป็นสูตรที่ช่วยเพิ่มความขาวออร่ากระจ่างใสนะคะ แผ่นมาสนะคะจะมาในซองแบบนี้เนาะตัวเนื้อ essence เนี่ยจะอยู่ในซองอีกเยอะเลย เพราะเขาให้น้ำ essence มาถึง 38 ml เลยทีเดียวนะ ก่อนมาสนะคะ เราจะต้องแกะแผ่นพลาสติกที่หุ้มอยู่ทั้ง2ชั้นออกก่อน ด้านในก็จะเป็นตัวมาสเจลลี่นะคะ พอเราเอาพลาสติกแข็งออกนะคะ แล้วเราก็แปะลงไปเนี่ย โอ้ยเราจะบอกว่าตอนที่เรามาสลงไปเนี่ย แผ่นมาสเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกผิวเย็นขึ้นทันทีเลยนะ ช่วยลดอุณหภูมิได้จริง คือมันจะรู้สึกเย็นแล้วก็ fresh กว่าการมาสด้วยแผ่นกระดาษตามปกตินะคะ ตัวนี้ จากนั้นนะคะก็ลอกออก อ่ะ หลังที่เราแปะมาสนะคะ จะเห็นเลยว่าเนี่ยแผ่นมาสมีความแนบสนิทกับผิวดีมากๆเลยนะเนี่ย ดูดิ มันเกาะติดผิวดีมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันให้ความเย็นฟึบที่ผิวเลย แล้วก็ตัวแผ่นมาสตัวนี้นะคะ เรื่องที่ชอบเนี่ยคือมันนุ่มยืดหยุ่นเพราะเป็นเนื้อเจลลี่เนาะ มันก็จะทำให้ไม่บาดหน้าแล้วก็เกาะติดผิวได้ดี แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวเราเลย เพราะว่าเป็นเนื้อแผ่นมาสแบบเนี้ยทุกคนเห็นไหม คือมันจะดีกว่าแผ่นมาสกระดาษแบบทั่วไปนะคะ เพราะว่ามันจะแบบไม่ดูดความชุ่มชื้นกลับไปที่แผ่น แล้วก็ สัมผัสดีมากๆเลยนะทุกคนมันแบบเย็นสบายตลอดการมาสก์เลย ถ้าเป็นแผ่นกระดาษเนี่ยเราจะรู้สึกว่าพอมาสก์ไปเรื่อยๆมันจะรู้สึกเหมือนแผ่นมันจะแห้งขึ้น แล้วก็ความเย็นนั้นมันจะเริ่มหายไป แต่ตัวเนี้ยยังเย็นอยู่เลยเนี่ยก็รู้สึกแบบโอ้ยฟินสำหรับมาสก์ตัวนี้นะคะอ่อนโยนเหมาะกับผิวบอบบางแพ้ง่ายด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่มีสารกันบูดพาราเบนหรือว่าน้ำหอมเนาะแล้วก็สกัดจากเอนไซม์ของผักและผลไม้รวมกว่า 10 ชนิดเลย จะช่วยในเรื่องของผิวที่กระจ่างใสแล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยนะคะทำให้ผิวกระชับด้วยนะ นี่ด้านหลังนะคะ เราก็จะเห็นเนาะว่ามันจะมีรูปผักและผลไม้กว่า 10 ชนิดเลย นี่ก็คือตัวเอนไซม์สกัดของตัว essence ตัวนี้นะคะ เรียกง่ายๆว่าตอนใช้เนี่ยมีความอ่อนโยนดีด้วยนะ ไม่แสบไม่ระคายเคืองผิวหน้าเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมแบบพวกเหมือนแบบผักผลไม้รวมหอมมากเลย แล้วก็เขาแนะนำไว้นะว่าให้ใช้ 3 ครั้งต่ออาทิตย์เนี่ยจะยิ่งเห็นผลมากขึ้นเนาะหรือใครสะดวกจะมาสก์ทุกวันเลยก็ได้นะคะ จะยิ่งช่วยผิวฟูผิวอิ่มนะคะ แล้วก็ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้นรูขุมขนก็จะเล็กลงด้วยนะ แล้วก็พอเราแต่งหน้าเนี่ยเครื่องสำอางจะติดทนที่ผิวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยลดความมันที่ผิวได้ด้วยนะ ตัวนี้ work มากๆเลยตัวแผ่นมาสก์แบบเจลลี่ตัวนี้คือของแบรนด์ Sexy Look iQueen เนี่ยเขาเป็นเจ้าแรกเลยนะ ที่ทำแบบนี้ออกมานะ เนี่ยเราจะดูว่ามัน work มากๆเลยมันแนบสนิทกับผิวดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวปุ่นขอมาสก์ทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ แล้วกลับมาดูกันนะคะ ว่าหลังเอามาสก์ออกแล้วเนี่ยผิวหน้าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ ปุ่นก็จะเอาออกเนอะจะให้ดูว่าแผ่นมาสก์เขาอะไม่มีการแห้งหรือว่าทำให้ระคายเคืองผิว จะสังเกตได้ว่ามันไม่ดูดพวกความชุ่มชื้นกลับไปที่แผ่นมาสก์เลยเนาะมันกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวเราได้ดีเลย เพราะว่าแผ่นมาสก์เนี่ยยังมีความชุ่มชื้นดีอยู่เลย แล้วก็เกาะติดผิวดีมากๆด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวปุ่นจะแกะออกเลยแล้วกันนะอ่ะ นี่ เนื้อมาสก์ของเขาเนี่ยยังมีความคงตัวหยุ่นๆดึงๆอยู่เหมือนเดิมเลยเนาะให้ความชุ่มชื้นที่ดีมากๆ มาดูผิวกันค่ะ จับผิวนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าผิวยังเย็นๆอยู่ด้วยนะเนี่ย สบายผิวมากเลย รูขุมขนเนี่ยก็ดูกระชับขึ้นนะ แล้วก็ให้หน้าที่ดูกระจ่างใสด้วยนะคะ แล้วก็สัมผัสตอนนี้ไม่เหนอะหนะเลย มันจะเหลือเนื้อ essence ไว้นิดหน่อยที่ผิวนะคะ แล้วก็แค่นวดๆให้มันซึมเข้าผิวไปแค่นี้เองเลย แล้วก็ตอนนี้คือหน้าไม่เหนียวไม่หนึบเลยนะ ก็แต่งหน้าต่อได้เลยทันที อันนี้ชอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าต่อนะเลยเดี๋ยวมาให้ดูงานผิวตอนจบนะคะ ว่าหลังมาสก์เสร็จแล้วแต่งหน้าต่อทันทีเนี่ยจะได้งานผิวแบบไหนนะ
Sunlight that always stays. Dinner by the waterway. It's that sweet life. Raise your
โอเคค่ะ ทุกคนก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาให้ดูงานผิวใกล้ๆกันเลยนะ เนี่ยวันนี้งานผิวเป็นผิวดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปุ่นเนี่ยไม่ได้ลงแป้งเลยนะ ปุ่นลงแค่ cushion นะคะ แล้วก็แต่งหน้าต่อทันทีเลยเนาะ จะบอกว่าเครื่องสำอางมันเกาะผิวดีมากอะทุกคนดูดิ ส่วนตัวเนี่ยชอบงานผิวในวันนี้มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะปุ่นอยากให้ลองไปซื้อมาใช้กันดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขามีจัดโปรกันอยู่ด้วยนะ ก็คือซื้อตัวนี้นะคะ Sexy Look iQueen Mask นะคะ 1 กล่องแถมฟรีไปเลยอีก 1 กล่องนะคะ ก็คือ 1 แถม 1 เลยเนาะคุ้มค่ามากๆอ้อสำหรับใน 1 กล่องนะคะ ก็มีทั้งหมด 3 แผ่นแบบนี้นะ ก็เท่ากับว่าจะได้ไป 6 แผ่นเลยทีเดียว ก็เป็นโปรที่คุ้มค่าทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็แผ่นมาสก์ตัวนี้แนะนำเลยนะว่าดีมากปุ่นชอบมากๆเลยเนาะถ้าใครเป็นสายมาสก์หน้าเนี่ยน่าจะชอบกันเลย เพราะว่ามันให้ความสบายผิวมากๆ เหมาะกับช่วงอากาศร้อนจัดๆแบบนี้เลยเนาะช่วยลดอุณหภูมิที่ผิว แล้วก็ทำให้หน้าเรารู้สึก fresh นะคะ แล้วก็แต่งหน้าต่อได้ง่ายด้วย หวังว่าทุกคนจะชอบรีวิวในวันนี้กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ่นขอตัวไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ
Made some dude crack a smile. He asked if I could stay a while. I'm living that high life.